ใจพี่น้อง ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบหก หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบหก ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรักและผู้ใดที่อยู่ในความรัก ก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น ติดตามด้วยกันต่อนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ ขอเปิดตาใจเราให้เห็นความมหัศจรรย์ในพระคำของพระเจ้า ขอทรงสอนเราด้วยฤทธิ์เดชขององค์พระวิญญาณเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากจะหนุนใจในหัวข้อที่มีชื่อว่า รู้ว่าคุณเป็นที่รักนะครับ รู้ว่าคุณเป็นที่รักของพระเจ้า พี่น้องมันมีความแตกต่างนะครับระหว่างการที่เรา รู้ว่าและเราคิดว่า ถ้าวันนี้เราอยู่ในระดับที่แค่คิดว่าพระเจ้ารักฉัน น้องเคยไหมครับ เวลาเรา เจอกับ ใครแล้วเราแค่ คิดว่าเขารักฉันเนี่ย แสดงว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าเป็นแค่ความคิด การแค่เราคิดว่าเนี่ย เราเลยไม่มั่นใจ เพราะว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ หรือการที่เราคิดว่าเนี่ย พอเราไม่มั่นใจเราก็คิดว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเดิม เราต้องเป็นคนที่ดีมากขึ้น ทำสิ่งต่างๆมากขึ้นให้พระเจ้าประทับใจเรามากขึ้น เปลี่ยนตัวเองให้ดีมากพอนะครับเราก็สุดท้ายก็ไปลงเอยด้วยการที่เรา ไปกดดันตัวเราเอง ไปกดดันตัวเราเอง แต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ รู้ว่า เราจะผ่อนคลายมากขึ้น เราจะรู้สึกสบายมากขึ้นเราเป็นตัวของเราเองได้เพราะ เรา รู้ว่าพระเจ้ารักเรา ปัญหาของการคิดว่าเนี่ยก็คือ เมื่อเราคิดว่าเนี่ยเราพยายามทำ อย่างดีพยายามเป็น ตัวเราเองที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ปัญหาคือวันที่เราพลาด วันที่เราออกนอกลู่นอกทาง วันที่เราไม่ได้ทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังเนี่ย อาการที่คิดว่าเนี่ยก็จะเกิดคำถามในหัวใจเราว่าเอ๊ะเราพระเจ้ายังรักเราอยู่หรือเปล่า เริ่มไม่แน่ใจวันที่เราพลาดล้มเหลวเนี่ย หรือวันที่เราพลาดพลั้งเนี่ย พระเจ้ายังรักฉันอยู่ไหมเนี่ย นี่คือเป็นอาการของคนที่ คิดว่าแต่ว่าเมื่อกี้เช้าที่บอกว่าฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้ และเชื่อ ในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา งั้น เช้านี้นะครับเราจะดูด้วยกันว่า เราจะมีความแน่ใจแบบนี้ได้อย่างไรเราจะเป็นคนที่รู้ว่า พระเจ้า รักเราเป็นที่รักของพระองค์ได้อย่างไรสิ่งแรกคือเราต้องเข้าใจว่า ความรักของพระเจ้าเนี่ยไม่มีเงื่อนไข สำหรับมนุษย์นะครับมนุษย์รักกันเนี่ยเพราะว่ามีเงื่อนไขเพราะว่าเธอทำบางสิ่งบางอย่างที่เข้าเงื่อนไขของฉัน ถ้าวันหนึ่งเธอไม่ทำ ในสิ่งที่เป็นเงื่อนไขของฉันฉันก็จะไปหาคนอื่น แต่สำหรับพระเจ้านะ เมื่อเราบางครั้งเราไม่ได้เข้าเงื่อนไขของพระองค์เราทำพลาด พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนใจจากเราไปหาคนอื่น มนุษย์อาจจะเปลี่ยนใจไปหาคนอื่นแต่พระเจ้าไม่เปลี่ยนใจ พระองค์ไม่เปลี่ยนใจไม่พอนะครับพระองค์ ไม่หนีและพระองค์จริงๆพระองค์ รอคอยแล้วก็วิ่งเข้าหาด้วยเหมือนบุตรน้อยหลงหายเมื่อบุตรน้อยกลับมาที่บ้าน เราเห็นภาพของพ่อที่วิ่งเข้าไปหาเพื่อจะกอด คนที่ ล้มเหลวคนที่ผิดพลาด นี่คือความรักของพระเจ้า พระเจ้าวิ่งเข้าหา คนที่อ่อนแออยู่คนที่อ่อนกำลังอยู่ เจ้ารักห่วงใยคุณนะครับ ดังนั้น ไม่มีอะไรที่เราทำให้พระเจ้ารักเรามากขึ้นหรือน้อยลง เพราะว่าพระองค์รักเรามากที่สุดที่พระองค์รักได้แล้ว แล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำดีของเราที่ทำให้พระเจ้ารักเรา แต่ ความรักของพระเจ้าเนี่ยไม่มีเงื่อนไขเพราะว่าเป็นพระเมตตาและก็เป็นพระคุณของพระเจ้า พระเมตตาคือการเว้น จากสิ่งที่เราสมควรได้รับ เราสมควรได้รับโทษแต่ขอบคุณพระเจ้าพระองค์เว้น จากสิ่งที่เราสมควรได้รับ และพระคุณก็คือ พระองค์ให้ ในสิ่งที่เราไม่สมควรได้รับเลย เราควรได้รับ กางเขนเราควรได้รับการเฆี่ยนครับแต่พระเจ้าให้พระคุณ ให้ความชอบธรรมกับเรา ให้ความบริสุทธิ์กับเรา ให้พระพรนานาประการกับเราในสิ่งที่เราไม่สมควรได้รับ ให้ความรักที่ เป็นความรักประหลาดของพระเจ้า พระองค์รักเราแบบลึกซึ้ง เรามีบอกไม่มีอะไรทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้ ไม่ว่าสิ่งที่จะมีในปัจจุบันหรือสิ่งที่จะมีมาภายภาคหน้า อะไรทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้เรา ขอบคุณความรัก ประหลาดของพระองค์ครับ ที่ ยอมวายพระชนม์เพื่อไถ่ชีวิตของเรา ดังนั้นหากพี่น้องสงสัยนะว่าความรักของพระเจ้ามีขึ้นมีลงเนี่ย ความเชื่อของพี่น้องก็จะขึ้นขึ้นลงลงไปด้วย แต่พอเราแค่คิดว่าแต่เมื่อเราเข้าใจว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ ความเชื่อของเราก็จะ คงเส้นคงวาเสมอ เห็นไหม ประการที่สองครับเมื่อเรารู้แล้วว่าความรักของพระเจ้าเราเข้าใจนะว่าไม่มีเงื่อนไขเนี่ยเราก็ต้อง รับความรักของพระเจ้าด้วยความเชื่อ เมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องรับด้วย สิ่งที่เป็นอุปสรรคในการที่เราจะรับความรักของพระเจ้าเนี่ย ก็คือความสงสัยนี่แหละ หลายครั้งมันก็ดูดีเกินไป ในความรักของพระเจ้าที่มีให้กับเราเนี่ยมันดู ดีมากๆเลย ที่พระองค์ ให้กับเรา บางครั้งเรามีความสงสัยเรายังมีความรู้สึกผิดอยู่ พอเราสงสัยพระเจ้าให้อภัยเราหมดจริงเหรอพระโลหิตของพระเยซูชำระเราได้จริง นะเราสงสัยว่า บางครั้ง เอ๊ะพระโลหิตไม่สะอาดพอเหรอที่จะชำระเราทั้งหมดพี่น้องสงสัย แล้วพอสงสัยปุ๊บเราก็ไม่ได้รับการอภัยเราก็รู้สึกผิด พอรู้สึกผิดก็ยิ่งไม่อยากเข้าใกล้พระเจ้านะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีรู้สึกว่าเราเอง ไม่สะอาดนะครับ อันนี้เป็นการที่เราปฏิเสธความรักของพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาที่จะหยิบยื่น การไถ่ให้พระเจ้าปรารถนาหยิบยื่นพระโลหิตของพระองค์เพื่อชำระทุกสิ่ง ความผิดบาปทุกอดีตของเรา ดังนั้นพี่น้องเราต้องเรียนรู้ที่จะ ยอมรับแล้วก็รับความรัก จากพระเจ้า คำถามคือทำอย่างไรล่ะ เราก็ต้องมีชีวิตที่ใกล้กับพระเจ้าเราจะรับจากพระเจ้าได้เนี่ยพี่น้องก็ต้องเป็นคนที่ ภาวนาพระธรรมของพระเจ้าอยู่เสมอ พระวจนะเป็นเหมือนน้ำที่จะมาชำระชีวิตของเราทุกวัน ชีวิตที่เราอาจจะเผลอไปแปดเปื้อนอะไรบ้างแต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ รับใคร่ครวญความจริงของพระเจ้าอยู่เสมอไม่ให้พระวจนะห่างเหินไปจากปากของเราเนี่ย เราก็กำลังรับความรักของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของเราในทุกช่วงขณะที่เราติดสนิทเราผูกพันกับพระองค์ด้วยความรักนี่แหละ ในยอห์นบทที่สิบหกข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าเพราะว่าพระบิดาเองก็ทรงรักท่านทั้งหลาย นี่เป็นคำที่ ลึกซึ้งนะครับว่า พระบิดาไม่เพียงแต่รักพระบุตร แต่รักเราทั้งหลายเหมือนที่ รักพระบุตรด้วย พระบิดารักพระเยซูอย่างไรวันนี้พระองค์ก็ รักเรา แบบเดียวกันเลย ไม่ต่างกันเลยเพราะท่านทั้งหลายรักเราและเชื่อว่าเรามาจากพระบิดา วันนี้การรับความรักของพระเจ้าเนี่ยเรารับด้วยความเชื่อ นะแล้วความเชื่อมันเกิดได้ก็เพราะการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้า วันนี้ถ้าเรา มีชีวิตที่ เรารู้สึก แค่รู้สึกนะครับ รู้สึกไปเองนะว่าเอ๊ะพระเจ้ารักเราหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องเปิดอ่านว่ามีแป๊บเดียวพี่น้องก็รู้แล้วนะ พี่น้องก็กลับมาอยู่ในความรักของพระเจ้าได้เลย ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะเราเป็นนักศาสนาที่ดีพอหรือเรามาจากครอบครัวที่มี ชาติตระกูลมี มีอะไรที่เหมาะสมนะครับ แต่พระเจ้ารักเรา เพราะเหตุผลคือเราเป็นบุตรของพระเจ้า เพราะพระเยซูได้ไถ่แล้วทุกคนที่ เชื่อและยอมรับทรงประทานสิทธิ์ให้เราเป็นบุตรของพระเจ้าวันนี้เราเป็นลูก ของพระเจ้าพระองค์เป็นผู้ที่ให้ชีวิตใหม่กับเราเราบังเกิดใหม่โดยพระองค์ นะเรากลายมาเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ใคร่ครวญอย่างนี้อยู่เสมอเนี่ยรับความรักแบบนี้พี่น้องก็จะมีความมั่นใจ มั่นใจ รู้ว่าเรามีพระบิดาบนสวรรค์ที่รักเรา อยากให้เรา เรายอห์นเป็นแบบอย่างนะครับยอห์นมั่นใจขนาดเรียกตัวเองว่าเป็น สาวกที่สูงสุดครับ เราเรียกตัวเองแบบนั้นไหม แต่ฉันเป็นคนที่พระเจ้ารัก แต่ฉันเป็นที่รักของพระเจ้าในยอห์นบทที่สิบสามข้อ ยี่สิบสามนะครับ เรามีความเชื่อมากนะ ยอห์นพูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าพระเจ้ารักยอห์นมากกว่าทุกคนหรือเปล่าแต่ยอห์นเขาฝึก ฝึกที่จะรับความรักของพระเจ้าผ่านการที่เขาประกาศความเชื่อออกมาว่า เป็นที่รักของพระเจ้า แต่ละสิ่งนี้เองจะทำให้ยอห์นเนี่ยได้ เขาเรียกว่ารับการเปิดเผยสำแดงมากมายผ่านการที่เขารู้ว่าเขาเป็นที่รักของพระเจ้าดังพี่น้องวันนี้ มองตัวเองในกระจกนะเรียกตัวเองใหม่นะว่าคุณเป็นที่รักของพระเจ้า แต่หลายคนบอกว่า มีความคิดนะหลายคนก็บอกว่าอาจารย์ไม่รู้หรอกว่าผมทำผิดอะไรมามากมายในอดีตเป็นอย่างไรเนี่ย พี่น้องการที่เรารู้สึกผิดอย่างเดียวมันไม่ได้ช่วยอะไรให้เราดีขึ้นบางครั้งมันผลักให้เรา ต่ำ ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆแต่การที่เรารับความรักของพระเจ้าเนี่ย คือการที่เรารู้ว่าแม้เรามีข้อบกพร่อง แต่พระเจ้ายังภูมิใจในตัวเรา พระเจ้ายังเห็นคุณค่าเห็นเราอัศจรรย์ เห็นเราแปลกประหลาด ยังน่าอัศจรรย์เรียกเราว่าเป็น ผลงาน ชิ้นเอกเป็นผลงานชิ้นโบแดงเนี่ยสิ่งนี้ต่างหากที่ช่วยยกระดับจิตวิญญาณของเราขึ้นมาครับ ช่วยให้เรามีพลังมากขึ้น ที่เราจะ ก้าวไปเป็นตัวเราเองในเวอร์ชันที่ดียิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับพี่น้อง สิ่ง การที่เราเรียกตัวเราเองว่าเราเป็นที่รักของพระเจ้าเนี่ยจะทำลายพันธนาการต่างๆที่เหนี่ยวรั้งเอาไว้ วันนี้เราต้องแน่ใจได้แล้วนะครับว่า ความรักพระเจ้าไม่มีเงื่อนไข และ พระองค์หยิบยื่นความรักนี้ให้กับเราแล้ว สิ่งสุดท้ายนะครับก็ ให้เราขยายความรักนี้ไปสู่คนอื่นด้วย นอกจากที่เราได้รับแล้วเนี่ย ให้เรากลายเป็นผู้ที่ให้ เจ้าทรงรักโลกพระองค์ประทานให้ วันนี้เราได้รับแล้ว เรารักพระเจ้าเราก็ต้องให้สิ่งนี้ต่อไปอีกในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบพระคัมภีร์บอกว่า เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นใหม่ในพระเยซูคริสต์เพื่อประกอบการนี้ นั้นวันนี้คำนี้ก็คือ masterpiece นะครับเป็นผลงานชิ้นเอกผลงานที่ มีแค่ชิ้นเดียวในโลกนี้พี่น้องท่านมีแค่ชิ้นเดียวในโลกนี้นะคุณเป็นคนพิเศษมากๆพระเจ้าปั้นเราไม่เหมือนใครเลย เราเป็นคนที่ มีแค่คนเดียวนะแล้วพระเจ้ามีพันธกิจให้กับเราที่พระองค์สร้างขึ้นมาใหม่ด้วย เพื่อไปประกอบการนี้ เราจะไปประกอบการนี้ยังไงในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดก็บอกว่าท่านที่รักทั้งหลายพระเจ้าเรียก บางทีก็ให้ใช้เรียกกันและกันเนี่ยว่าเป็นที่รักนะ ถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้น เราก็ควรรักซึ่งกันและกัน ไม่เพียงแค่เราได้รับความรักนะแต่พระเจ้าปรารถนาให้เรา หยิบยื่นความรักของเราให้กับ กันและกันและกับผู้อื่นด้วย วิธีการ ทำอย่างไรนะครับเราจะทำอย่างไรมีตัวอย่างนะครับในยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อสิบสาม ยอห์นสิบเอ็ดข้อสิบสาม ดังนั้นพี่สาวทั้งสองนะมารีและมาธา จึงให้คนไปเฝ้าพระเยซูทูลว่า ลาซารัสนะครับ ป่วย กำลังจะสิ้นชีวิตลงกัน สิ่งที่พี่น้องทั้งสองทำเพื่อแสดงความรักของพระเจ้านะคือ ในตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้คนไปเฝ้าพระเยซูทูลว่า ขออธิษฐาน พระองค์เจ้าข้า ผู้ที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วย เห็นไหมเขารู้นะว่าลาซารัสเป็นผู้ พระเจ้าทรงรัก เขาไม่ได้บอกว่าลาซารัสที่รักพระองค์มากแค่ไหน พวกเขารู้ว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะย้ำถึงความรักที่พระเยซูมีต่อลาซารัสเนี่ย หลายครั้งเราพยายามโน้มน้าวใจพระเจ้าว่าเรารักพระองค์มากแค่ไหนเราไม่เคยขาดคริสตจักรเราประพฤติตัวดีตลอดเราอ่านพระคัมภีร์สม่ำเสมอ แต่สำหรับ มาธาและมารี ของเนี่ยนะ พระเจ้ารักพวกเขาแล้วก็รัก คนที่พวกเขารักห่วงใยด้วย เขาเลยบอกว่าผู้ที่พระองค์ทรงรักกำลัง ป่วยอยู่เราก็สามารถทำแบบเดียวกันได้นะครับเราห่วงใยใครเราก็ทูลกับพระเจ้าว่าพระองค์ ผู้ที่พระองค์ทรงรักเขากำลังอยู่ลำพัง ผู้ที่พระองค์ทรงรักกำลังหลงทางอยู่ สิ่งนี้ต่างนะครับมีเคลื่อน พระเจ้า เราเคลื่อนพระเจ้าไม่ใช่แค่โดยความรักที่เรามีต่อพระองค์แต่โดยการที่เรารู้ว่า เราเองและ คน อื่นๆนะครับ ที่เราห่วงใยเป็นที่รักของพระเจ้าไม่ใช่เดียวกัน นะครับอีที่บอกว่าพระองค์ไม่ปรารถนาให้ ผู้ใดพินาศพระองค์ไม่ได้เฉยชาแต่พระองค์อดทนรอคอย พระองค์ไม่ปรารถนาให้ใครพินาศเลยหมายความว่าพระองค์รักทุกคน เราสามารถอธิษฐานด้วยจุดยืนแบบนี้นะครับว่า ขอพระเจ้าช่วยผมที่ผมทรงรัก ดังนั้นพี่น้อง การที่เราจะนำความรักไปถึงคนอื่นขยายความรักไปถึงคนอื่นได้เนี่ย เราต้องเป็นคนที่ เรียนรู้ที่จะรอคอยในความคาดหวังของเรา นะครับเหมือนตัวอย่างในพระคัมภีร์ก่อนที่อัครทูตเปาโลจะมาเป็นคริสเตียนเนี่ย ก็เป็นซาโลมาก่อน เป็นซาโลที่ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ เป็นซาโลที่ไม่มีคริสเตียนคนไหนอยากเจอ แต่เขาเป็นภาชนะที่พระเจ้าเลือกพี่น้องวันนี้ เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า อาจจะมีซาโลที่เรากำลังเจออยู่ที่เขาข่มเหงเรา ที่เขาทำไม่ดีกับเราแต่เขาคือภาชนะที่พระเจ้าทรงเลือกพระเจ้าใช้อานาเนีย อานาเนียถูกล่อลวงเลยว่าพระเจ้าเลือกคนผิดหรือเปล่านะครับคนนี้เป็นคนที่ข่มเหงไม่ใช่เหรอ ความหมายคือพระเจ้าต้องการให้เรารอคอย ขณะที่พระองค์กำลังเปลี่ยนแปลงของเรา เราอยากเป็นคนที่รอคอย พระเยซูก็ยังไปรอคอยผู้หญิงที่มีความเชื่อที่แตกต่างจากพระองค์ที่บ่อน้ำเลยในยอห์นบทที่สี่ พระองค์เข้าไปหาคนที่สังคมไม่เอา คนที่สังคมบอกว่าลืมเธอไปเสียเถอะ เธอเป็นหญิงชั่วแต่พระเยซูกลับไปรอคอยเธอ และพระองค์ให้เกียรตินะครับผู้หญิงคนนี้มากโดยการที่พระองค์บอกว่า คนแรกที่พระองค์บอกว่าพระองค์คือเมสสิยาห์คือผู้หญิง บอกว่าพระองค์คือคนไทย ผมกลับมานึกย้อนชีวิตของผมเองครับ ผมก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์รอคอยผม รอคอยวันที่ผม ออกนอกลู่นอกทางวันที่ผมติด เสพติดสิ่งไม่ดี วันที่ผมประนีประนอมกับความบาป วันที่ผมมีทัศนคติที่ชั่วร้าย พระเจ้าควรจะบอกว่าชีวิตผมมันจบไปแล้ว แต่พระองค์ก็ เลือกที่จะรอคอยแล้วก็มีเมตตายกคนล้มลง เอาของไม่ดีออกจากชีวิตของผมไป เอาสิ่งไม่ดีออกไปปกป้องเมื่อผมเลือกคบคนที่ผิด พระเจ้านะผมรอคอยผม เมื่อผมไม่ได้เชื่อในพระองค์ผมไม่ได้สนใจในพระองค์เมื่อผมจมอยู่กับความฟุ่มเฟือยในชีวิต พระเจ้าก็รอคอย บางทีก็เป็นเรื่องที่ดีนะพี่น้องที่เราจะมองย้อนกลับไปแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์รอคอยเราขอบคุณที่พระองค์ให้โอกาสขอบคุณที่พระองค์ชำระเรา ขอบคุณที่ปกป้องแม้ในเวลาที่เราไม่สมควรได้รับ ดังนั้นพระเจ้ารอคอย ทุกคนในตอนนี้นะพี่น้องที่อยู่ที่นี่ทุกคนพระองค์รอคอย และพระองค์ก็ถามเราด้วยว่าวันนี้เราจะรอคอยใครบางคนเพื่อพระองค์บ้างได้ไหม เราจะยืนอยู่ โดยไม่ทอดทิ้งใครบางคน เพื่อพระองค์ได้ไหม อาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่น่ารัก อาจจะเป็นคนที่เห็นความเชื่อเราเป็นเรื่องตลก แต่สิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราไปยืนในช่องโหว่ อยากให้เราส่องแสง และรอคอยพี่น้องที่หลงหายไปจากคริสตจักร ที่เขาจะกลับมาบ้าน เรามาลองคอยใครบางคนเพื่อพระองค์ร่วมกันครับ อย่าหมดหวังที่จะอธิษฐานเผื่อ และรอคอย ด้วยความคาดหวังจริงนะ ว่าวันหนึ่งความรักจะนำเขากลับบ้าน เราจะรักเขาแม้ในช่วงเวลาที่เขาไม่สมควร เราจะรักแม้วันที่เขาไม่ฟังเราแล้ว เราจะรักแม้ เขาเขาเลือกตัดสินเดินในทางที่ผิดต่อไปเนี่ย มันง่ายนะครับง่ายที่จะทอดทิ้งใครสักคนหนึ่ง แต่มัน มันยากและมันดีกว่าที่เราจะรอคอยใครสักคน เพื่อพระเจ้า อาเมนไหมครับ ก็อยากให้พี่น้องหว่าน ความเชื่อต่อไปนะอย่าย่อท้อในการที่ เราหว่านอะไรลงไปในดินแข็งมันอาจจะยังไม่เกิด เขาอาจจะยังไม่เปิดใจ แต่ข่าวดีก็คือเมล็ด ของพระเจ้าไม่มีวันตาย ดินอาจจะไม่พร้อมในเวลานี้แต่พระเจ้ารู้ว่าพระองค์จะทำให้ล้นสุดได้อย่างไร วันนี้อาจจะมีหลายคนที่มีความเชื่อที่แตกต่าง เราหว่านเมล็ดไป เขาอาจจะยังไม่ฟังครับแต่ในเวลาหนึ่งนะครับ เมล็ดนั้นจะยังบ้าง ไม่มีอะไรที่สูญเปล่าที่เราทำให้กับพระเจ้า สิ่งที่ผมอยากบอกคือพี่น้องอย่าอย่าให้เรารีบไปตัดสินใครก่อน เราไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาอยู่ เราไม่ได้ใส่รองเท้าคู่เดียวกับเขา ดังนั้นพวกเขากำลังอาจจะอยู่ในขั้นของการเปลี่ยนแปลง แต่ขอบคุณพระเจ้าบางอย่างว่าวันนี้คนที่หว่านด้วยน้ำตา จะเก็บเกี่ยวด้วยความยินดี เราจะหอบฟอดข้าวกลับมา หาพระเจ้า กลับมายินดีด้วยกัน ดังนั้น ก็ อยากให้พี่น้องที่รักดีอย่าผลักบางคนออกไปเพียงแค่ว่าเขาไม่มีความเชื่อเหมือนกับเราหรือเขาไม่ได้เลือกในสิ่งที่ถูกต้องเขาอาจจะเป็นเซาโลก็ได้ แต่วันหนึ่งเขาอาจจะเป็นเปาโล ขอให้เรารอคอยแทนการตัดสิน ยิ่ง อายุเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ยิ่ง ตัดสินคนน้อยลง ถ้าหากว่าเขาไม่ได้เผชิญสถานการณ์เดียวกับเรา นั้นนะครับพี่น้อง เวลาที่เรา เจอผมก็นึกถึงศักเคียส นึกถึงศักเคียสนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าศักเคียสแปลว่าบริสุทธิ์ พระเยซูอยู่ท่ามกลางผู้คนผู้คนประณามศักเคียส ว่าคนเก็บภาษีคนไม่ดีนะคนชั่ว แต่พระเยซูเนี่ยศักเคียสคงเรียกว่าบริสุทธิ์ เรียกต่อหน้าคนที่ไม่ชอบเขาด้วย คนที่รู้ว่าเขาเป็นคนขี้โกงนะ ตอนที่เขาจะรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราต้องกล้าเรียกเขาเหมือนที่พระเยซูเรียกคนเหล่านั้นผมเรียกเขาด้วยมิติใหม่ คนเรียกเขาว่าขี้โกงเจ้าเรียกเขาว่าบริสุทธิ์ พระเยซูรู้จักชื่อของเขา เขาก็ ประหลาดใจเลยนะว่า ทำไมพระองค์รู้จักเขาด้วยทำไมพระองค์สนใจเขาด้วย ท่ามกลางฝูงชนที่เดินผ่านนะครับจริงๆพระองค์น่าจะไปสนใจ ผู้อาวุโสในธรรมศาลาเยซูน่าจะไปหา คนที่ดูดีกว่านี้นะครับ แต่ปรากฏว่า พระองค์บอกว่าต้องการไปบ้านศักเคียส ต้องการ ทำให้เกิดเรื่องข่าวลือมากมายว่าทำไมพระองค์ไปอยู่กับคนบาปทำไมพระองค์ไปอยู่กับคนไม่ดี พระเยซูก็นำพระองค์ มารอศักเคียสอยู่ พระองค์รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วพระองค์ก็ไปทานข้าวเย็นกับเขา นะนี่ความเมตตาของพระเจ้า มัน สิ่งที่เปลี่ยนศักเคียสนะครับ คือความรักของพระเจ้า เขามาถึงจุดเปลี่ยนชีวิตใหม่เพราะเขา ถูกรัก ไม่ใช่ถูกทำให้อับอาย ก่อนหน้านี้เขาถูกทำให้อับอาย แต่เวลานี้เมื่อเราเจอพระเยซูก็ทำให้เขาถูกรัก ดังนั้นพี่น้อง พระเจ้าให้มีบางคนที่อาจจะดูน่าหงุดหงิดในชีวิตของเราในตอนนี้ นะเพราะผมคาดหวังว่าเราจะไม่ไปตัดสิน พวกเขาหรือไม่ใช่ไปหาข้อผิดพลาดของเขาแต่พระเจ้าต้องการให้ท่านไปยืนอยู่ที่ช่องโหว่ ที่เขามีในชีวิตแล้วก็รักเขา อาเมนไหมครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับขออธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระคำในเช้านี้ ที่เราได้มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันในเช้านี้ขอพระเจ้าอวยพรให้ เราเป็นคนที่มั่นใจใน ความรักไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าให้เราเป็นคนที่เปิดรับความรักของพระเจ้าผ่านการรู้จักพระองค์มากขึ้นและให้เราเป็นคนที่ออกไปทำให้คนเป็นที่รู้จักมากขึ้น พระเจ้าให้พี่น้องเป็นคนที่จะ รอคอยใครบางคนเพื่อพระเจ้าเป็นคนที่จะยืนหยัดหว่านเมล็ดที่ดีต่อไปเป็นคนที่จะแสดงความเมตตาแทนการตัดสินและไปยืนในช่องโหว่ในหัวใจของ บางคน ที่นั่งเรือในเช้านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ